วิธีขึ้นบ้านใหม่ของไทอีสาน การขึ้นบ้านใหม่ของไทอีสานนั้น ตามโบราณก็มีเอกลักษณ์อัตลักษณ์ไปเฉพาะตัวตามภูมิภาคตามท้องถิ่นของแต่ละจังหวัด แต่โดยภาพรวมแล้วพอจะอนุมานประมาณได้ว่า การขึ้นบ้านใหม่นั้น ผู้เพิ่นที่มาร่วมงานนั้นเพิ่นสิแบ่งเป็นสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งเรียกว่าฝ่ายเจ้าของเรือน มีผู้เฒ่าผู้เป็นหลักไว้ผู้หนึ่ง อีกฝ่ายหนึ่งเรียกว่าเป็นฝ่ายผู้สิมาขึ้นเรือน มีผู้เฒ่าผู้เป็นหลักก็คือบ้านเฮาเอิ้นว่าพ่อพราหมณ์ ติดตามด้วยขบวนต่างๆ เป็นต้นว่าหาบกระบุงค้อนกระตาหาบกระบุงกระตา สมมุติว่าเป็นหาบทรัพย์สินเงินทองแก้วแหวน ตั้งขบวน ใส่งอบ ย่างอ้อมเฮือนเวียนขวาจนครบสามรอบแล้ว พอมาฮอดบันไดบ้าน ผู้เป็นผู้หลักผู้เฒ่าประจำเฮือนเพิ่นก็สิมาถามว่าทำหน้าที่เป็นเจ้าของบ้านเด้ เขาขนของมาหลายๆคนนี่สิไปไสพ่อพราหมณ์ผู้เป็นหัวหน้าในการขึ้นบ้านก็เลยตอบไปว่า โอ้ยข้าน้อยมาจากเมืองมั่นคำทองพุ่นดอก ได้ยินข่าวว่าลูกหลานปลูกเฮือนใหม่ใส่หญ้าเต็มสิมาค้ำมาคูนบ่ให้อึดบ่ให้อยากความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มี ผู้เป็นเจ้าของบ้านก็เลยถามว่าตอบว่าเออคันสิมาค้ำมาคูนให้ลูกหลานคือว่าอีหลีนี่ก็ได้หยังมาแน่ล่ะพ่อพราหมณ์ก็ตอบว่าได้มาพร้อมเบิดซุแนวนั่นล่ะ เจ้าของบ้านก็เลยถามไปว่ากุบส่องฟ้าผ้าส่องดาวได้มาบ่พ่อพราหมณ์ก็ตอบว่าได้มา เจ้าของบ้านก็เลยถามไปว่าข้อยข้าหญิงชายได้มาบ่พ่อพราหมณ์ก็เลยตอบเออข้อยข้าหญิงชายเครื่องใช้ไม้สอยเงินคำคำแก้วถ้วยบ่วงข้าวน้ำซ้ำปลา แก้วแหวนแสนสิ่งได้มาเบิดซุอันซุแนวนั่นละ เจ้าของบ้านก็เลยถามต่อว่าของอยู่ของกินได้มาบ่ พ่อพราหมณ์ก็ตอบว่าได้มา เจ้าของบ้านก็ถามว่าเหล้ายาปลาปิ้งได้มาบ่ พ่อพราหมณ์ก็ตอบว่าได้มา เจ้าของบ้านก็เลยเว้าตอบว่าความบ่อึดบ่อยาก บ่ทุกข์บ่ยาก บ่เจ็บบ่ไข้ได้มาบ่ล่ะ พ่อพราหมณ์ก็ว่าได้มา เมื่อถามกันไปถามกันมาจั่งซี้ พอสมมาพาควรตามหลักคติของภาคอีสานแล้ว ผู้เป็นเจ้าของบ้านก็เลยเว้าต่อว่า เออ คันเพิ่นมาค้ำมาคูน บ่ให้เจ็บให้ไข้ บ่ให้อึดให้อยาก บ่ให้ทุกข์ให้ยาก บ่ให้มีแนวลำบากหยังจักแนว ก็เชิญเพิ่นขึ้นมาบ้านซะติ จากนั้นพวกแขกหรือพ่อพราหมณ์ที่นำมาแต่เมืองมั่นคำทอง ก็เหยียบหินล้างเท้าแล้วก็เข้าขึ้นสู่บ้าน ทีนี้ก่อนที่ขึ้นสู่บ้าน โบราณอีสานบ้านเฮาน่ะ เฮือนเป็นเฮือนขั้นบันไดเนาะ จะต้องมีการเหยียบขั้นบันไดขึ้นบ้าน อันนี้ก็มีเคล็ดมีคติของภาคอีสานอยู่เด้ โดยพ่อพราหมณ์เมืองมั่นคำทอง เพิ่นก็สิพาว่า จำนวนบันได 11 ขั้นเนาะ เหยียบขั้นที่ 1 ให้เงิน 30,000 เข้าแล่นมาฮอง ก็ก้าวบันไดขึ้นไป ก้าวขาขึ้นไป เหยียบขั้นที่ 2 ให้เงินแสนแล่นเข้ามาเฮ้า เหยียบขั้นที่ 2 แล้วก็เหยียบขั้นที่ 3 ให้ลูกเต้าแล่นมาหา เหยียบขั้นที่ 4 ให้ทาสีทาสาแล่นเข้ามาซอย เหยียบขั้นที่ 5 ความป่วยอย่าให้มี เหยียบขั้นที่ 6 ให้ได้เป็นเศรษฐีมีเงินล้าน เหยียบขั้นที่ 7 ให้พ้นจากโทษพันธนา เหยียบบันไดขั้นที่ 8 ให้เป็นพญาเหนือหมู่ เหยียบขั้นที่ 9 ให้เงินไหลเข้ามามื้อละแสน เหยียบขั้นที่ 10 ของกำแนนอย่าให้ไผเอาหนีไปได้ เหยียบขั้นที่ 11 คนทุกข์ไร้ได้เพิ่งสมภารเจ้าเด้อ สมัยนี้เป็นสมัยบ้านชั้นเดียว พ่อพราหมณ์ก็ต้องประยุกต์ สรุป เอาการเหยียบขั้นบันไดสามขั้นมาสรุป เอาแต่สิ่งดีๆ งามๆ มาเว้ามาจากับผู้แม่ประตู แม่ทวาร ผู้เป็นประตูเข้าบ้านเข้าเฮือน แทนการเหยียบขั้นบันได หลังจากเข้าไปฮอดห้องฮอดเปิงที่ทางเจ้าบ้านเพิ่นเตรียมไว้แล้ว พ่อพราหมณ์ก็เอาถงไปห้อยไว้ที่เสาแฮก ถงนี้จะเอาไว้ 7 วันพุ้นเด้ แต่สมัยนี้บางหม่องก็ไว้ 3 วัน แต่ก่อนสิห้อย พ่อพราหมณ์ที่มาจากเมืองมั่นคำทองจะต้องเอาสิ่วกับค้อนออกมาจากถงย่าม แล้วเอาค้อนตีสิ่วเพื่อห้อยถง ตอกบาทหนึ่งให้ได้ค้องเก้ากำ ตอกบาทสองให้ได้คำ 90,000 ตอกบาทสามให้ได้ข้าวหมื่นมาเยีย ตอกบาทสี่ให้ได้เมียสาวมานอนพางข้าง ตอกบาทห้าให้ได้ช้างมาเทียมโฮง ตอกบาทหกให้ได้ชายถงมานอนเฝ้าเล้าข้าว ตอกบาทเจ็ดให้ได้ผู้เฒ่ามานอนเฝ้าเฮือน อมอัวมูลมามหามูลมังสวาหุบ แล้วก็เอาถุงห้อยไว้ สมัยนี้บางหม่องเป็นสมัยอีสานใหม่ บางหม่องเพิ่นบ่เอาสิ่ว บางหม่องเพิ่นก็เอาตะปู คำตอกคำเว้าก็คือกันนี่ละ จากนั้นฝ่ายเจ้าบ้านก็บอกกันว่าปูที่นอนต้อนรับพ่อใหญ่ดู และพี่น้องมาจากเมืองมั่นคำทอง มาแต่กวงแต่ไกล แล้วก็เอาสาดเอาเสื่อมาปูใกล้เสาห้อยถงนั่นละ โดยหันหัวไปทางเสาห้อยถง แล้วก็เชิญพ่อใหญ่เมืองมั่นคำทองนอน พ่อใหญ่เมืองมั่นคำทองนอน เอาผ้าคลุมหัวฮอดเท้า เจ้าของบ้านก็นอนเอาผ้าคลุมหัวฮอดเท้าคือกัน แล้วทุกคนก็ทำท่านอนโกนคอกๆ จากนั้นผู้ที่มาร่วมงานก็ทำท่าเป็นไก่ขันแก๊กกิได้เอ๊ะ สักสองสามเทื่อ พ่อใหญ่และเจ้าของบ้านก็ตื่นมาพร้อมกัน เจ้าของบ้านก็เลยบอกพ่อใหญ่พราหมณ์ว่าเมื่อคืนนี่ฝันจั่งซั้นฝันจั่งซี้ คืนฝันนี้ฝันดีมีลาภ ฝันว่าพ่อใหญ่เอาไข่ป้อนปันให้แต่เฮา พะนั้นว่า เบิดกระบวนแล้ว คนเมือเบิดอ้อยห้อย ฝันว่านางนาคน้อยจูงแขนเข้าบ่อนนอน เมื่อแก้ความฝันแล้ว เมื่อฝันแล้ว เว้าความฝันแล้ว พ่อใหญ่มาจากเมืองมั่นคำทองก็จะให้พรว่า นอนหลับได้เงินพัน นอนฝันได้เงินหมื่น ตื่นมาได้เงินแสน แบมือไปได้แก้วมณีโชติ โทษฮ้ายอย่ามาพาน มารฮ้ายอย่ามาเบียด อมสวาหุบ ความฝันนี้เป็นโชคเป็นลาภให้เจ้าร่ำเจ้ารวย ค้ำคูณบ้านหลังนี้ ผู้ใดมาอยู่มาเซามาพัก มาเป็นเจ้าของผู้นั้นจะโชคลาภร่ำรวย ความทุกข์บ่มี ความเจ็บบ่ได้ ความไข้บ่เห็น จบพิธีขึ้นบ้านใหม่จากนั้นก็ เป็นการ เลี้ยงข้าวปลาอาหารแขกเหรื่อผู้มาในงาน อันนี้คือหลัก โดยรวมของคติ ประเพณีของอีสาน ปลีกย่อยไปอีกมันก็ขึ้นอยู่กับท้องที่อยู่แต่ละจังหวัดอยู่แต่ละอำเภอ โดยภาพรวมภาคอีสานเป็นภาคที่มี วัฒนธรรมเป็นของเจ้าของ เขาจะยึดหลักในสัมมาคารวะเคารพเจ้าที่เจ้าเฮือน ตามหลักธรรมของ พระพุทธศาสนาบวกกับ พิธีพราหมณ์ซึ่งแยกกันบ่ออก เนาะ อันนี้คือสิ่งละอันพันละน้อย ที่มาเล่ามาเว้าให้กันฟัง บ่แม่นมาเอาบักพร้าวมาขายสวน ก็ขออนุญาต กราบคารวะท่านบัณฑิตนักปราชญ์ผู้รู้ ที่ข้าน้อยนำมา เว้ามาเล่ามาสู่กันให้ฟังก็เพื่อที่ให้ลูกให้หลานรุ่นใหม่ผู้เกิดได้ใหญ่ทีหลัง ได้ฮู้ข้องฮู้ ข่าวฮู้ลงว่าสิเฮ็ดแบบใด ส่วนรายละเอียดปลีกย่อยนั้นก็ขอฝากให้ท่านบัณฑิตนักปราชญ์แต่ละท้องถิ่นเป็นผู้ซึมซับ ให้ลูกให้หลานเฮาต่อไปอย่าลืมรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีอีสานบ้านเฮาเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ยสาธุกันหน่อย